ขอบคุณค่ะพี่โซมากๆนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
I got the hand up here. Yes. Judy Garland. Okay, sir. All right. All right.
นี่เป็นกิจกรรมมอบของขวัญนะครับ
Next,
ให้สำหรับผู้ที่ตอบคำถาม
we have that ช่วย Can you please show your hand sir?
จะ
We have the story of biopic movie of Judy Garland. Who played Judy? Whoops. Blue. เชิญครับ Renee what? Zellweger. Thank you. Renee Zellweger. เสื้อสีฟ้าครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงส่วนท้ายของรายการแล้วนะครับ อาทิตย์หน้าอาจารย์ รองศาสตราจารย์ดรนรอาจจันกล่ำจะมาเป็นผู้อำนวยเพลงนะครับ แล้วก็จะนำรายการที่สดใสมากมายนะครับ น่าจะเป็น น้องใครเอ่ยที่จะเป็นนักร้องเดี๋ยวนะน้อง ปุ้ยใช่ไหมปุ้ยดวงพรจะเป็น นักร้องหญิงนะครับ และเดี๋ยวเราจะประกาศให้ทราบใน Facebook ของเรานะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ ฤดูกาลเทศกาลหมุนเวียนไปเรื่อยๆ และก็ทุกๆครั้งที่หมุนเวียนไป เราก็จะรู้ได้ว่า <coughs> เรายังอยู่ตรงนี้ด้วยกัน ขอบพระคุณบุญรอดบริวเวอรี่ กรุงเทพมหานคร บีกริม Royal Bangkok Symphony Orchestra ไม่ว่าจะฤดูไหน เราก็จะอยู่ตรงนี้อยู่ที่นี่ เพื่อที่จะทำให้ความสุขของเรานั้นเนี่ยเกิดขึ้นและดำเนินต่อไปนะครับ Ladies and gentlemen, we would like to end with our love theme in the love in diverse aspect through the different seasons. And let's see how changing seasons teach us the endurance, acceptance, and wisdom. For us, Royal Bangkok Symphony Orchestra, Bangkok Metropolitan Administration, Boonrawd Brewery, B Grimm, rain or shine, hot or cold, too much mosquito or too much bugs, we are here for you and with you to make you happy. Ladies and gentlemen, have a happy week. สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณรัตดาวและคุณโป้อีกครั้งในฤดูที่แตกต่าง
ว้าว อันนี้เป็นนักร้องคู่นะครับพี่ๆ
ບໍ່ຕິດນະເພງ.
ບໍ່ຮູ້.
ເຮົາຖ່າຍແຕ່ກ່ອນເລີຍ ທີ່ວ່າຮ້ອງຕອນໃກ້ຈົບແບບນີ້ແຫຼະ.
ໃຊ່.
ร้องไปด้วยกันได้นะครับ
ຖ່າຍຢູ່ ຖ່າຍຢູ່ ຕິດບໍ່ຕິດບໍ່ຮູ້.
ชีวิตของคนไม่สุดล้นใจ ก็คงเปรียบได้กับฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส
ກົດເດີຕົວ ຂ້າງຫຼັງນີ້ກົດ
ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจจะทนทุกข์ ดังพายุที่โหมเข้าใส่ บอกกับตัวเองเอาไว้ ความเจ็บต้องมีวันหาย ไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู อดทนเวลาที่ฟ้าอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฟ้าแปร ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันควรค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ ไปนะครับ อดทนและตามที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจาง ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่าวันข้างหน้าของฉัน อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง วันเวลาที่ฝนจาง ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่าวันข้างหน้า
It's so beautiful. ขอบคุณค่ะ BSO มากๆนะคะ
สุดยอดนะครับพี่ๆบรรยากาศโอ้ สุดจริงๆ โอ้ สุดยอดจริงๆนะครับนี่คือที่เมืองไทยนะครับไทยแลนด์สุดยอดมากๆนะครับไม่มีที่ไหนอีกแล้วทำเหมือนประเทศไทยนะครับให้เด็กขึ้นไปร่วมกิจกรรมนะครับเด็กฝรั่งต่างชาตินะครับอุ้มหอบลูกหอบหลานขึ้นไปเห็นไหม ว้าวถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับถ่ายรูป ครั้งหนึ่งเคยได้มาเที่ยวประเทศไทยนะครับโอ้ ที่อื่นคงหายากนะครับให้เด็กขึ้นร่วมกิจกรรมนะครับทำเอาติดใจไทยไปอีกนานแน่นอนนะครับคงอยู่ถึงสงกรานต์แน่นะครับวันนี้วันที่15กุมภาพันธ์เด้อนะครับหลังวันวาเลนไทน์นะครับ ฝรั่งต่างชาติเต็มที่นี่นะครับถูกใจยิ้มใหญ่นะครับ ผู้คนนะครับเก็บสัมภาระเจ้าของนะครับก่อนกลับบ้าน บรรยากาศสุดยอดจริงๆนะครับพี่ๆเอ้ยนะครับนักท่องเที่ยว มากันเต็มสวนลุมพินีนะครับคนมานับหมื่นนะครับ ป้าแต่หอบของไผหอบของมันเนาะ ไม่ทิ้งขยะเกลื่อนแน่นอนนะครับมาเที่ยวประเทศไทยนะครับทุกคนมีจิตสำนึกเนาะ เห็นไหมเก็บของ หอบสาด ถ้าเป็นบ้านเฮาสิเอิ้นว่าหอบสาดเนาะ หอบสาดกลับหอบมาแล้วก็หอบกลับ ครับไม่มีขยะนะครับที่พื้นสะอาดงามตานะครับใครเอามาเล็กเอามาน้อยก็เก็บ ของเจ้าของนะครับกวาดนี่ ชาวต่างชาตินะครับเก็บกวาด ช่วงนี้ยิ่งใกล้เทศกาลตรุษจีนด้วยนะครับบรรยากาศ ว้าวบางคนแทบไม่อยากกลับเนาะ สุดยอด โอ้บางคนก็ต่อแถวถ่ายรูปตรงนู้นนะครับพี่ๆ สุดยอดจริงๆ มีแต่พลังนะครับพี่ๆพื้นหญ้าเขียวงามอีกแล้วครับอาทิตย์หนึ่งมี1ครั้ง ยังอีกไม่กี่วันนะครับยังอีก2อาทิตย์นะครับก็จะหมดไปแล้วสำหรับเทศกาลดนตรีในสวนปี 2569 นะครับ นี่ครับผู้คนเต็มที่นี่เลยนะครับพี่ๆเอ้ย โอเคนะครับพี่ๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะพาพี่ๆรับชมส่ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้โลกรับรู้ว่านี่คือไทยแลนด์นะครับ สวัสดีครับ